เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ
เอ้ย
อย่า อย่ามาแซวนะคะ
โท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 แซว
<laughs>
ไป
แม้ต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องความหวานคู่ของพี่หลิงหลิงควองกับน้องออมกรณ์นภัสก็คือไม่มีแผ่วไม่มีลดลงจริงๆกันเลยแหละคุณผู้ชม โดยก็ตามช็อตนะคะที่เราได้เปิดขึ้นมาบนหน้าจอไปเมื่อสักครู่เนี่ยคือพี่หลิงหลิงควองนะคะกับน้องออมกรณ์นภัสควงคู่นะคะไปออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งนี่แหละ แต่ใดๆนะคะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นจริงๆกับโมเมนต์นะคะที่พี่หลิงหลิงควองบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะยังไม่ได้แต่งงานนะคะอย่ามาแซวนะโถโถโถพี่หลิงหลิงค่ะนี่ก็คือรู้ใจ FC เอามากๆเลยนะคะเนี่ยถึงขั้นเบรก FC ไว้แบบนี้ว่าอย่าเพิ่งมาแซวนะเป็นแค่พรีเซนเตอร์ยังไม่ได้แต่งงานแต่ชุดของสองสาวของเราเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าออร่าจริงๆนะคะก็เหมือนจะคล้ายๆว่าแต่งงานอยู่นั้นเนี่ยเอออันนี้ก็แซวๆพี่หลิงหลิงควองกับน้องออมกรณ์นภัสของเรานะคะโดยก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมช็อตดังกล่าวนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันอย่างมากมายทั้งบอกนะคะว่าเอ้านึกว่าเป็นการเลี้ยงงานแต่งนะคุณควองนะคะต้องรีบแต่งแล้วนะคะพี่หลิงน้องออมจะได้ไม่โดนแซวก็แต่งสิจะได้ไม่ต้องแซวพี่หลิงก็เนื้อดูน้องออมเขินหนักมากและคือหันมองน้องแล้วยิ้มหมายความว่าไงเฮียนะคะเสียอาการไม่ไหวและก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์คุณผู้ชมคะจากแฟนๆนะคะเข้ามาแซวช็อตนี้ของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกันมากมายอาทีนี้เรามาต่อที่ทางด้านฝั่งของแม่ก้อยนฤมลกันบ้างโดยแม่ก้อยเนี่ยก็ออกมาโพสต์รูปภาพนะคะของลูกสาวอย่างน้องออมกรณ์นภัสนี่แหละซึ่งนะคะภายในโพสต์ดังกล่าวของแม่ก้อยเนี่ยก็มีวิวคุณผู้ชมคะที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะพร้อมกับมีช็อตที่น้องออมกรณ์นภัสยืนถ่ายรูปนะคะคู่กับพี่หลิงหลิงด้วยเหมือนกันโอ้โหบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเซตรูปภาพของแม่ก้อยที่โพสต์ออกมาในช่องทาง ไอ จี แล้วเนี่ยคือสวยงามเอามากๆทำเอาแฟนๆนะคะเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นแต่ใดๆอ่ะคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะที่แหมบอกเลยว่าหลุดโฟกัสแฟนๆเอามากๆซึ่งก็คือน้องออมกรณ์นภัสนี่แหละเข้าไปคอมเมนต์ซึ่งคอมเมนต์ของน้องออมเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่แค่คอมเมนต์ธรรมดาเท่านั้นนะคะไม่ธรรมดายังไงก็นี่เลยที่เราขึ้นมาบนหน้าจอนี้เลยน้องออมเนี่ยเขาแท็กหาพี่หลิงหลิงค่ะคุณผู้ชมบอกนะคะว่ามาดูแม่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วนะคะแล้วก็แท็กหาพี่หลิงหลิงควองค่ะโดยช็อตดังกล่าวนี้แฟนๆเองก็อ่ะเข้ามาแซวกันสะบัดเลยคุณผู้ชมทั้งบอกนะคะว่าแท็กแฟนทั้งวันเลยนะคะวันนี้บางก็บอกต่อนะคะว่าจ้าชวนแฟนมาดูแม่นะคะเออเออเรียกแฟนมาเลยดีนะคะแหมคุณผู้ชมคะช็อตดังกล่าวนี้ของน้องออมกรณ์นภัสนะคะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันสนั่นบอกว่าแท็กแฟนมาดูว่าแต่ว่าที่แฟนคลับแซวเนี่ยแฟนเนี่ยน่าจะหมายถึงพี่หลิงหลิงควองหรือเปล่านะอ่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอติดตามกันแหละคุณผู้ชมแต่ใดๆก็ยังไม่รู้นะคะว่าพี่หลิงหลิงควองเนี่ยจะว่ายังไง จะเข้ามาดูโพสต์ดังกล่าวนี้ของแม่ก้อยนฤมลแล้วหรือยังนะคะ ที่น้องออมเนี่ยแท็กให้เข้ามาดูอ่ะคุณผู้ชมค่ะ